ข้าวก็มีแต่หญ้า ข้าวกับหญ้ากับป้าปนกันไปเพื่อนๆเลยนี่กับเกียงหน่อไม้เนาะค่ะเนาะ ส่งงานหัวหน้าเฮานำเนาะเพื่อนๆเนาะ ทุ่งทองทุ่งนาเขียว ช่วงนี้เฮ็ดหยังบ่ได้เด้อเด้อค่ะเด้อ หญ้าเยอะไปหน่อยเด้อเพื่อนๆ บ่มีโอกาสเลาะยามมื้อเช้าเลาะยามมื้อเว้นเด้อเพื่อนๆเด้อ ถือโอกาสส่งหน้าหญ้าเยอะไปหน่อยเด้อเพื่อนๆ บ่มีโอกาสเลาะยามมื้อเช้าเลาะยามมื้อเว้นเด้อเพื่อนๆเด้อ ถือโอกาสส่งหน้า โอ้ย จะแกงหน่อไม้ไล่อีกแล้วนานได้ไม่ได้แกง โอ้ต้นข้าวคุณยายหักเบิด ต้องเก็บ ต้องเป็นนาดินทรายนะเพื่อนๆเป็นนาดินทรายค่ะเพื่อนๆยายขึ้นมาหาเก็บผักพายน้อยไปไหน น้ำแห้งไวๆเลยค่ะเดินนาคุณยายไรเนี่ยโอ้โหดซะ สวัสดีเด้อเพื่อนๆ น่าหลายครับเพื่อนข้าวคุณยายไรไม่งามเลยนี่เดี๋ยวนี้ไม่งามเลยเด้อ ข้าวก็มีแต่หญ้า ข้าวกับหญ้ากับป้าปนกันไปเพื่อนๆเลย อ่อนอยู่ในไหนาเนาะที่เขาจะไปทิ้งใส่กูนะ โอ้ย หญ้าก็เยอะค่ะเพื่อนๆนานที่มาเลาะเบิ่งเข้าเทื่อนึงเนาะค่ะเนาะนี่ ต้นไม้ก็ร่มทับเข้าคุณยายไรค่ะเพื่อนๆ คือสิเข้าหน้าปลาเลี้ยวเพิ่นสิได้เห็ดเพิ่นเนาะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆสวัสดีเด้อเพื่อนๆเด้อ สวัสดีตอนเที่ยงค่ะ มาเลาะเบิ่งทงไห้ทงนาอีกเด้อค่ะเด้อนานที่มาเลาะเบิ่งเข้าเทื่อนึงเนาะค่ะเนาะนี่ ต้นไม้ก็ร่มทับเข้าคุณยายไรค่ะเพื่อนๆ คือสิเข้าหน้าปลาเลี้ยวเพิ่นสิได้เห็ดเพิ่นหน่อย น้ำแห้งไวๆเลยค่ะเดินนาคุณยายไรเนี่ยโอ้โหดซะ คุณยายไรว่างตอนเที่ยงเนาะค่ะเนาะ เวลาว่างก็จะขึ้นมาเก็บผักไปกินกับแกงหน่อไม้ได้เพื่อนๆเทถอยเลยลูก เป็นนาโคกเนาะค่ะเนาะน้ำก็มีแต่ตอนฝนตกเด้อค่ะเด้อ พูดจะลมคักลมเนโอ้ผักพายนาคุณยายไรบ่งามดอกเพื่อนๆ เป็นผักพายน้อยยายไรเก็บไปกินกับแกงหน่อไม้เด้อขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ สำหรับการรับ ชมคลิปเด้อค่ะเด้อ ช่วงนี้เฮ็ดหยังบ่ได้เด้อค่ะเด้อ คุณยายไรว่างตอนเที่ยงเนาะค่ะเนาะ เวลาว่างก็จะขึ้นมาเก็บผักไปกินกับแกงหน่อไม้เด้อเพื่อนๆ เทถอยเลยลูก เป็นนาโคกเนาะค่ะเนาะน้ำก็มีแต่ตอนฝนตกเด้อค่ะเด้อ น่าหลายครับเพื่อนข้าวคุณยายไรไม่งามเลยนี่เดี๋ยวนี้ไม่งามเลยเด้อ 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 ตอนอยู่ในไหนาเนาะที่เขาจะไปทิ้งใส่ปุ่นนะ โอ้ย หญ้าก็เยอะค่ะเพื่อนๆหญ้าก็เยอะเด้อ หญ้าก็เยอะเยอะนายอะไรเด้อ ส้มบรรยากาศเดียดกระเดียด ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ สำหรับการรับ ชมคลิปเลยค่ะเด้อ บ่งามก็กินคือเก่าแล้วเนาะเพื่อนๆ ไป น้ำแห้งไวๆเลยค่ะเดินนาคุณยายไรเนี่ยโอ้ยพูดซะ พูดซะลมคักลมเนโอ้ผักพายนาคุณยายไรบ่งามดอกเพื่อนๆ เป็นผักพายน้อยยายไรเก็บไปกินกับแกงหน่อไม้เด้อ ไม่งามก็กินคือเก่าเด้อค่ะเด้อ หาเก็บผักหาเก็บผักกับเพื่อนๆฝนกับบ่ตกฝนเช้าตกกับน้ำแห้งแล้วนายยายไรกับแกงหน่อไม้เนาะค่ะเนาะ คุณยายไรว่างตอนเที่ยงเนาะค่ะเนาะ เวลาว่างก็จะขึ้นมาเก็บผักไปกินกับแกงหน่อไม้เด้อเพื่อนๆ ต้นไม้ก็ร่นทับเข้าเนาะเพื่อนๆหญ้าเยอะไปหน่อยเด้อเพื่อนๆ บ่มีโอกาสเลาะยามมื้อเช้าเลาะยามมื้อเว้นเด้อเพื่อนๆเด้อ ถือโอกาสส่งหน้าหญ้าเยอะไปหน่อยเด้อเพื่อนๆ บ่มีโอกาสเลาะยามมื้อเช้าเลาะยามมื้อเว้นเด้อเพื่อนๆเด้อ ถือโอกาสส่งหน้า ผักพายน้อยหน้าคุณยายไหลไม่งามเลย ไป น้ำแห้งไวๆเลยค่ะเดินนาคุณยายไหลเนี่ยโอ้ยโหดซะ นานถึงมาเลาะเบิ่งเข้าเทื่อนึงเนาะค่ะเนาะนี่ ต้นไม้ก็ร่มทับเข้าคุณยายไหลค่ะเพื่อนๆ ก็คือสิเข้าหน้าปลาเลี้ยวเพิ่นสิได้เฮ็ดเพิ่นเนาะ ช่วงนี้เฮ็ดหยังบ่ได้เด้อเด้อค่ะเด้อ เก็บไปเก็บแกงหน่อไม้เด้อเพื่อนๆเข้ากันเด้อ เข้ากันคักเด้อกับแกงหน่อไม้ไร่เด้อค่ะเด้อ น้ำก็แห้งปะเพื่อนกับเพื่อนๆบ่ค่อยงาม โอ้ย สวัสดีเด้อเพื่อนๆ ผักพายน้อยค่ะเพื่อนๆมันไม่งามเท่าไหร่เด้อที่นาอะไร หญ้าเยอะไปหน่อยเด้อเพื่อนๆ บ่มีโอกาสเลาะยามมื้อเช้าเลาะยามมื้อเว้นเด้อเพื่อนๆเด้อ ถือโอกาสส่งหน้าส่งงานหัวหน้าเฮานำเนาะเพื่อนๆเนาะ ทุ่งทองทุ่งนาเขียว ข้าวบัวงามเพื่อนเพื่อนปีนี้ข้าวคุณยายไรไม่งามเลยเด้อ ข้าวบัวงามเพื่อนเพื่อนปีนี้ข้าวคุณยายไรไม่งามเลยเด้อพูดสะลมคักลมเนโอ้ผักพายนาคุณยายไรบ่งามดอกเพื่อนเพื่อน เป็นผักพายน้อยยายไรเก็บไปกินกับแกงหน่อไม้เด้อ ต้นไม้ก็ร่นทับเข้าเนาะเพื่อนๆ อ่อนอยู่ในไหนาเนาะที่เขาจะไปทิ้งใส่พุ่นนะ โอ้ย หญ้าก็เยอะค่ะเพื่อนๆสวัสดีเด้อเพื่อนๆ มันเป็นนาดินทรายนะเพื่อนๆเป็นนาดินทรายค่ะเพื่อนๆ ยายขึ้นมาหาเก็บผักพายน้อยไปเกถอยเลยลูก เป็นนาโคกเนาะค่ะเนาะน้ำก็มีแต่ตอนฝนตกเด้อค่ะเด้อ ไม่งามก็กินคือเก่าเด้อค่ะเด้อ หาเก็บผักหาเก็บผักกับเพื่อนๆฝนกับบ่ตกฝนเช้าตกกับน้ำแห้งแล้วนายยายไรโอดสลมคักลมนี่โอ้ผักพายนาคุณยายไรบ่งามดอกเพื่อนๆ เป็นผักพายน้อยยายไรเก็บไปกินกับแกงหน่อไม้เด้อโอดสลมคักลมนี่โอ้ผักพายนาคุณยายไรบ่งามดอกเพื่อนๆ เป็นผักพายน้อยยายไรเก็บไปกินกับแกงหน่อไม้เด้อกับแกงหน่อไม้เนาะค่ะเนาะ บ่งามก็กินคือเก่าแล้วเนาะเพื่อนๆ ส่งงานหัวหน้าเฮานำเนาะเพื่อนๆเนาะ